สำนักงานเกษตรอำเภอย่านตาขาววันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักตลาดเกษตรกรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังครับผม ตลาดเกษตรกรอำเภอย่านตาขาว เกิดขึ้นจากโครงการพัฒนาตลาดเกษตรกรระดับอำเภอจังหวัดตรัง โดยจะมีกิจกรรมพัฒนาความรู้และศักยภาพในการจัดการธุรกิจเกษตร และโลจิสติกส์แก่เจ้าหน้าที่และเกษตรกร และอีกกิจกรรมก็คือการพัฒนาตลาดเกษตรกรและตลาดสินค้าเกษตร โดยมีการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์จัดตั้งตลาดเกษตรกร หลังจากนั้นจะเป็นการจัดตั้งตลาดเกษตรกรระดับอำเภอ ซึ่งจังหวัดตรังมีทั้งหมด สิบ อำเภอ จะมีตลาดเกษตรกรทั้งหมด สิบ ตลาด โดยผู้จำหน่ายสินค้าจะเป็นเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอย่านตาขาว และต่างอำเภอ สินค้าที่วางจำหน่ายในตลาดเกษตรกรอำเภอย่านตาขาว จะเป็นผักผลไม้ อาหารแปรรูปและเครื่องดื่ม สมุนไพรและเครื่องสำอาง อาหารปรุงสุก ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์น้ำ เกษตรกรมีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าต่อหนึ่งครั้งอยู่ที่ตั้งแต่ ห้าร้อยถึงห้าพัน บาท สำหรับผู้สนใจที่จะซื้อสินค้าของตลาดเกษตรกร สามารถซื้อสินค้าได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึงเที่ยง ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอย่านตาขาว หากใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ